Mango Mojito
ตอนสายไฟกับสคูบี
อย่างที่ทุกคนทราบดี วันนี้เป็นวันทำความสะอาดของชาวเมืองบลูมทาวน์เพราะงั้นฉันเลยอยากให้เราทาสีสถานีสมัย ทุกคนจะช่วยฉันด้วยได้ไหม
ด้วยความยินดี
ถ้างั้นเรามาแบ่งหน้าที่ทาสีกันก็แล้วกันนะ
ฉันจะทาตรงหลังคาเองนะ
ฉันจะทาตรงหน้าต่าง
ฉันกับรอยจะช่วยกันทาผนังทั้งสถานีเอง
อืม
ดีเลย ถ้างั้นฉันจะทาสีทางเข้าเองก็แล้วกัน ทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วนะ ถ้างั้นไปลงมือกันเลยดีกว่า
ได้เลย
บรูเนอร์ช่วยดันบันไดไปอีกนิดนึงจะได้ไหม
ได้ครับคุณบิลเดอร์
เฮ้ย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 
อ้าวอ้าวเป็นไร
บรูเนอร์ค่อยๆดันหน่อยสิ
ขอโทษทีครับ อะ นั่นสคูบี้นี่นะ
ทำยังไงดีสกูบี้มีจุดขาวๆเต็มไปหมดทั้งตัวเลย
สกูบี้
สวัสดีครับคุณบิลเดอร์สวัสดีครับคุณบรูเนอร์
ทำไมนายมีจุดเต็มตัวไปหมดเลย
ผมวิ่งผ่านตรงตึกที่เขากำลังทาสีกันอยู่พอดีเลยนะสิสีขาวๆหยดลงมาเต็มตัวไปหมดเลยอ่ะ
แย่เลยนะวันหลังเธอต้องระวังให้มากกว่านี้เวลาผ่านตึกที่เขาทาสี
ผมรู้แล้วล่ะครับอ๋อ พวกคุณทาสีกันอยู่เหรอถ้างั้นช่วยทาสีเหลืองกลบที่ตัวผมทีได้ไหมล่ะครับฮะ
ขอโทษทีนะแต่ตอนนี้พวกเราไม่ได้ทาสีเหลืองกันอยู่
ผมจะทำยังไงดีอ่ะผมเกลียดจุดขาวๆบนตัวผมที่สุดในโลกเลย
อ๋อถ้างั้นเราทาสีตัวนายให้เป็นสีขาวทั้งตัวเลยดีไหมอะ
ทาตัวเขาเป็นสีขาวทั้งตัวเหรอ
ใช่แล้วทำแบบนั้นก็ได้ฮะอย่างน้อยก็ดีกว่ามีจุดขาวๆเต็มตัวไปหมดน่ะ
อืม ก็ได้งั้นลองดูสักครั้งก่อนแล้วกัน เอาละ อืมเออ เสร็จแล้วล่ะไหนขอดูหน่อยสิ
อ่ะ
ผมดูเป็นยังไงบ้างอะ
คือว่า
นายดูดีมากเลยสกูบี
จริงเหรอ ว้าวสุดยอดเลยขอบคุณพวกคุณทั้งสองคนมากเลยนะครับงั้นผมไปก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน แย่แล้วจะเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ทางนี้เสร็จแล้ว
ของฉันก็เหมือนกันเรียบร้อยแล้ว
ของฉันก็เสร็จแล้วละจ้ะ
ว้าวสถานีของเราดูเหมือนใหม่เลยล่ะทุกคน เฮลี่นายทาเสร็จหรือยังอะ
ฉันเสร็จพอดีเลยฮึบ โอ้โอ้ขอโทษทีแอมเบอร์ฉันเผลอทำสีตกลงไปนิดนึงจะทำยังไงดี
อ๋อไม่เป็นไรหรอกเฮลี่แต่ว่าสีเลอะเทอะตัวเธอไปหมดเลยเห็นไหม
ฉันเหรอว้ ดูตัวฉันสิ มีแต่รอยสีเต็มไปหมดเลย
พวกเราก็เหมือนกันละนะเฮนรี่
เลอะกันทั่วหน้าเลย
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะทำให้พวกเธอสะอาดเหมือนใหม่เลย เสร็จเรียบร้อย
ว้าวดีกว่าก่อนหน้านี้อีกนะเนี่ย ขอบใจมากนะจิน
ด้วยความยินดี <laughs> เอาล่ะต่อไปก็รอย
อืม
ฉันจะรีบทาสีให้เธอเองนะ
ขอบใจนะจิน
สกูบีทาสีใหม่ทั้งตัวเลย
ต่อไปก็ถึงคราวแอมเบอร์บ้าง
จินนั่นมันสีแดงไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วฉันต้องใช้สีแดงเพื่อทำเป็นสีชมพูน่ะคอยดูนะ ผสมสีแดงเข้ากับสีขาวแบบนี้ เอาล่ะทาดาเป็นสีชมพูแล้ว
ว้าววิเศษไปเลย
ถ้างั้นฉันทาสีต่อเลยนะ เสร็จแล้วจ้า
ขอบใจมากนะจิน
คราวนี้ถึงตาฉันบ้าง
เฮนรี่เธอต้องทาสีเขียวใช่ไหมถ้างั้น ผสมสีเหลืองกับสีน้ำเงินก็จะกลายเป็นสีเขียว เรียบร้อย งั้นเราเริ่มกันเลยนะ อ๋อ สีได้มาหมดตอนนี้อีกนะสิไม่มีสีเหลืองเหลืออยู่แล้วด้วยนะสิเนี่ย
แต่ว่าเรายังทาสีกันไม่เสร็จเลยนะ
นั่นนะสิไม่ต้องห่วงหรอกนะเราจะสั่งสีจากร้านมาเพิ่มก็แล้วกันนะ
อ๋อก็ได้เฮ้ย
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะถ้างั้นถ้าสีมาถึงเมื่อไหร่รีบแจ้งมาเลยนะคะ อ๋อ
มีเรื่องอะไรเหรอ
ขอโทษด้วยนะเฮนรี่แต่ว่าวันนี้ทุกคนดูจะเรียกหาสีเหลืองกันหมดเลยอ่ะทางร้านก็เลยขายไปจนหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ แล้วแบบนี้ฉันจะทำยังไงล่ะ
เราคงต้องรอจนกว่าจะถึงพรุ่งนี้โน่นล่ะ
พรุ่งนี้เหรอถ้างั้นฉันก็ต้องอยู่สภาพนี้ไปทั้งวันนะสิไม่นะไม่เอา
โอ้ย
อะมาโน่นแล้ว
หวัดดีเด็ก
ๆ สกูบี้เกิดอะไรขึ้นกับคุณล่ะคะ
ผมถูกสีที่ทาตึกหกใส่ตัวน่ะก็เลยทาสีตัวเองให้เป็นสีขาวซะเลย ดีไหมล่ะ
ไม่เห็นดีเลยดูเหมือนผีตั้งหาก
เหมือนผีเหรอ
ค่ะทีมกู้ภัยจินพูดสายค่ะ อ๋อจริงเหรอคะงั้นจะรีบไปรับเดี๋ยวนี้ล่ะขอบคุณมากนะคะ อ๋อเฮลลี่
มีอะไรเหรอ
พวกเขาบอกว่าสีเหลืองมาส่งแล้วล่ะ
อ๋อจริงเหรอ
อืมโชคดีที่สีมาส่งเร็วกว่าที่คิดน่ะพวกเขาก็เลยบอกให้เราไปรับได้เลยน่ะ
ใช่ยองั้นฉันรีบไปรับเดี๋ยวนี้เลยฮึบ ฮิฮูว้าววู้
โอ้ย นี่ผมเหมือนผีหรอกนะเนี่ย ผมดูแปลกประหลาดขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนดูหน่อยสิ ว้าให้ตายสิ ผมดูเหมือนผีจริงๆอ่ะเอ้ยไม่เอาอ่ะไม่เอา ผมไม่อยากเป็นสีขาวแบบนี้แล้ว ทางที่ดีต้องไปหาสีเหลืองมาทาซะแล้วโอ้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  ยางรถของผมติดอย่างนั้นเหรอ ทำยังไงดี ใครก็ได้ช่วยผมที
ในที่สุดก็ได้สีเหลืองมาแล้ว <laughs> ฉันต้องรีบกลับไปทาสีให้เสร็จก่อน
ช่วยด้ว
ฮะ
ย ช่วยผมด้ว
เกิดอะไรขึ้นนะ
ย ใครก็ได้
สคูบีเป็นอะไรอ่ะ
ช่วยที เฮลลี่
แย่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับนายอ่ะ
สีเหลืองมาส่งที่ร้านแล้วงั้นเหรอ
แบบนี้เฮนรี่คงจะดีใจมากเลยนะ
งานนี้คงกลับมาพร้อมรอยยิ้มเลยล่ะ อ๋อ ฮะเฮลลี่นี่นา เฮลลี่มีอะไรเหรอ
สคูบีตกลงไปในลำธารใกล้กับไปรษณีย์ฉันจะส่งภาพไปให้ดูนะ
เข้าใจแล้ว
ช่วยผมด้วย
สคูบี
คูบี
สคูบีเป็นสีขาวทั้งตัวเลยเหรอเกิดอะไรขึ้นกันแน่เฮลลี่
ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะพวกนายได้มาช่วยเขาให้เร็วที่สุดเลยนะ
เข้าใจแล้วเฮนรี่พวกเราจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละ
พวกเราจะรีบไปเดี๋ยวนี้เลย
อดทนอีกนิดนึงนะสคูบี้อีกเดี๋ยวพวกเขาก็จะมากันแล้ว มาแล้ว
ย่า สคูบี้
โพลี่ ล้อของผมมันติดอยู่ในซอกหินขยับไม่ได้เลยล่ะครับ
ไม่ต้องห่วงนะสคูบี้พวกเราจะช่วยนายเองทุกคนตรวจสอบทีว่าล้อไหนที่ติดน่ะ
โพลี่อยู่นี่ไงฉันเอาก้อนหินออกให้นะ เรียบร้อย ฉันว่าทางที่ดีรีบพาเขาไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเถอะนะ แถวนี้มีก้อนหินอยู่เยอะแยะมากเลย
รอยช่วยพาเขาขึ้นจากน้ำทีได้มะ
เข้าใจแล้ว
พร้อมแล้วนะ
ฉันพร้อมแล้ว
เอาละนับถึงสามนะ หนึ่งสอง
สามเริ่ม
สามเริ่ม
ระวังกันหน่อยนะ
เพราะแบบนั้นนายเลยทาสีตัวเองเป็นสีขาวงั้นเหรอ
อืมเพราะผมไม่ชอบมีจุดขาวๆอยู่ตามตัวนี่นา
เฮ้ยฉันเองก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นเหมือนกัน
ถึงยังไงผมก็อยากกลับไปมีสีเหลืองเหมือนเดิมอะไม่อย่างนั้นเด็กๆเขาไม่กล้าขึ้นรถกับผมแน่เลยอะ
ไม่ต้องห่วงนะสคูบี้พวกเรายังพอมีสีเหลืองอยู่บ้างรับรองว่านายจะต้องกลับไปมีสีเหลืองเหมือนเดิมแน่ๆเลยทุกคนจะช่วยฉันอีกแรงใช่ไหม
ด้วยความยินดี
จริงเหรอขอบคุณมากนะครับทุกๆคน
อ่ะเอาล่ะงั้นมาทาสีเหลืองให้กับสคูบีกันเลยนะ
ได้เลย
อ่าเฮ้ยจ้า
จักกะจี้ชะมัดเลยอย่าขยับแบบนั้นสิสคูบีไม่อย่างนั้นเดี๋ยวสีจะไม่สวยเอานะเข้าใจแล้ว
เอ๊ะ เรียบร้อยแล้วเฮนรี่
ทาดาสมบูรณ์แบบมากๆเลย
อืมกลับมาเป็นสคูบีอีกครั้งหนึ่งแล้ว
โล่งอกไปทีขอบคุณมากนะครับทุกคน
ด้วยความยินดี
อ๋อจริงสิจินแล้วพวกเราก็สีเลอะตัวกันหมดเลยเนาะ
ไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันจะทาสีให้พวกเธอใหม่อีกครั้งเองคราวนี้เรามาเริ่มจากเฮนรี่กันก่อนดีไหม
จริงเหรอยาฮู
อ๋อมันอะไรกันอีกเนี่ย
ทำไมอีกอ่ะ
สีเหลืองที่เพิ่งสั่งมาใหม่หมดแล้วนะสิ
อ๋อฉันต้องรออีกแล้วเหรอเนี่ยอ๋อไม่เอาแล้วนะฉันอยากจะทาสีใหม่เดี๋ยวนี้เลย
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group Mango Mojito.